เออใครจะไปพบได้ง่ายๆ ศาสนานี้เป็นศาสนา เป็นศาสนาที่ว่าใครไม่มีวาสนาจะไม่ได้พบพบแล้วก็ไม่ได้เคารพ ไม่ได้เลื่อมใสไม่เชื่อฟัง ตรงนี้จะ มันกิเลสลากเข็นไปตลอดเวลาโอ้ยเราพูดจริงนะ อย่างที่พูดเมื่อวานเมื่อวันไหนที่ว่า มหาสมุทรทะเลหลวงกับธรรมชาติเทียบกันนั่นน่ะฟังเอาสิ เมื่อวานที่วันไหนเราลืมแล้วนะ ที่พูด เราไม่เคยเห็นมหาสมุทรทะเลหลวงก็ตาม พอเข้าไปเจอปั๊บมันนี่ อ๋ออย่างนี้เหรอมหาสมุทรนะ แล้วสงสัยอะไรล่ะมัน มหามหาสมุทรไปใหญ่กว้างขวางขนาดไหน ฝั่งมันมีอยู่ก็มองไม่เห็น มันกว้างขนาดนั้น แล้วก็ไปเจอพระมหาสมุทรเท่านั้นแล้วสงสัยอะไรก็มหาสมุทรน้ำมหาสมุทรกับน้ำในตุ่มในไหมันต่างกันยังไง นั่นเทียบกันสิ แต่ใครไปเจอเข้าก็หายสงสัยระหว่างน้ำในตุ่มในไหกับน้ำมหาสมุทรนั่น นี่เป็นข้อเทียบเคียง ธรรมพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมธาตุพอเทียบกันได้ที่ว่าเอามหาสมุทรมาเทียบนี่คือไม่มีอะไรใหญ่กว่ามหาสมุทรจึงเอาอันใช้เยอะใหญ่ที่สุด ในโลกของเรานี่มาเทียบกันกับธรรมธาตุ ธรรมธาตุแล้ว ครอบโลกธาตุฟังสิ ไม่มีอะไรจะเทียบได้เพียงเอามหาสมุทรมาเทียบ เนี่ยพระพุทธเจ้าพระสาวกองค์ใดก็ตามพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตามตรัสรู้ปึ่งขึ้นมาเข้าใน แดนธรรมธาตุนี่แล้วท่านไม่สงสัยกันเลย เหมือนเราไปเดินไปดูเดินดู มหาสมุทร สงสัยน้ำทั้งหลายอะไรก็บอกว่าเป็นน้ำมหาสมุทรกันหมดเท่านั้นพอ อืม ถ้าตกมาสายมาจากสายไหนสายไหนก็ตามบรรดาแม่น้ำลำคลองต่างๆพอเข้าสู่มหาสมุทรแล้วมันจะรวมลงในความเดียวกันว่าเป็นแม่น้ำมหาสมุทรเท่านั้น ไม่มีทางสงสัยอันนี้เหมือนกันจิตตรงนี้เมื่อได้ถูกกลั่นกรองให้เต็มเหนียว ถึงขั้นเต็มภูมิของ หลักธรรมชาติเดิมแท้ของจิตของแล้วก็เป็นธรรมชาติ เท่ากับน้ำมหาสมุทร องค์ใดเจอปั๊บเข้าไปไม่ ไม่ไม่มีนะเพศหญิงเพศชายนี่นะอืม มันพูดกันว่าธรรมชาติแล้วไม่มีคำว่าหญิงว่าชายเช่นสาวกสาวิกา ท่านเหล่านี้เหมือนกันหมดนั่น ไอ้เพศนี้ก็เป็นกิริยาของโลกของสมมติ แต่ธรรมชาตินั้นเป็นไม่ได้เป็นอย่างนี้ มันที่เราพูดนี่ไม่ คือส่วนมากท่านก็ยกเอาฝ่ายฝ่ายผู้ชายให้เป็นศาสดาก็พระพุทธเจ้า ขึ้นสาวกเบื้องต้นก็ ก็เป็นฝ่ายผู้ชายฝ่ายพระพุทธเจ้ามาลงมา แล้วจากนั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายก็สมมันเข้าเป็นธรรมชาติอันเดียวกันมันสาวกสาวิกาสาวกสาวิกา คำว่าสาวกคือผู้ได้ยินได้ฟังซะก่อนสาวิกานั้นเป็น แต่งไปตามเพศเฉยๆ สาวกสาวิกาอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ตามภาษาบาลีไม่จำเป็นต้องแปลมาแล้วกิเลสไม่ถลอกแล้วแปลได้เฉยๆนั่น แปลเข้าหัวกิเลสสิ ฟาดหัวกิเลสหญิงใครก็รู้ชายใครก็รู้มองดูภาพก็รู้มีกิเลสด้วยกันเอาแก้วิธีไหนให้สนใจต่างคนต่างแก้มันก็แก้ไปได้ด้วยกัน เมื่อถึงขั้นภูมิเต็มที่แล้วก็เข้าลงมหาสมุทรทะเลหลวงคือธรรมธาตุอันเดียวกัน แล้วพอเจอปั๊บเท่านั้นแหละ จิตดวงนี้แหละพอปางเข้าไปนี่เหมือนเราไปเจอน้ำมหาสมุทรทะเลหลวงสงสัยที่ไหนดูสิ มันต่างกับน้ำในตุ่มในไหก็ไหนไหนน้ำในตุ่มในไหก็คือพวกคนมีกิเลสตัณหาปัญญาอยากเป็นลาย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 ก็มันก็ไปรวมลงมหามหาสมุทรทะเลหลวงทีนี้จิตของคนผู้สิ้นกิเลสขั้นตั้งแต่ขั้นพระโสดาไปกระแสตามเข้าไปแล้ว กระแส กระแสที่ตามเข้าไปหา ธรรมชาติแล้ว พอบรรลุถึงขึ้นมาเท่านั้นถึงแล้วนั่นเหมือนกันหมดเลย เหมือนเรายืนอยู่ดูอยู่ มหาสมุทรนองที่ไหนก็เป็นมหาสมุทรด้วยกันหมดแล้วสงสัยอะไร จิตอันนี้กับจิตทั้งหลายที่เป็นธรรมชาติมันก็เป็นอันเดียวกันนั่น แล้วจะสงสัยอะไรที่ไหนไม่ไม่มีทางคำว่าสงสัย เจอเข้าไปลายอะไรก็ลายเดียวกันหมดเหมือนกันเรากับเราไปดูมหาสมุทรนั่นหายสงสัยทันทีเลย นี่น้ำมหาสมุทรนั่นน้ำในตุ่มในไหมันต่างกันยังไงนั่นดูเอาอย่างนั้นก็รู้เพราะนี่นี่ก็ ธรรมชาติ กับธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เต็มภูมิของนั้นมันต่างกันยังไงก็จะไหลก็ไปหาอันเดียวกัน แต่อันนั้นคืออันหนึ่งแล้วหมดสงสัยองค์ใดเจอก็ไปปั๊บถึงแล้วนั่น หมดแล้วจึงไม่เคยปรากฏในตำราเลย แม้รายเดียวว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงสงสัย พระสาวกทั้งหลายตรัสรู้ธรรมในธรรมชาตินี้แล้ว หายสงสัยเหมือนกันหมดไม่ถามกัน ดังที่ยกไว้ในตำรา เรียกว่าพระ โยคะคาวจรพระ สงฆ์ท่านบำเพ็ญสมณธรรมถึงขั้นสูง ขั้นสูงไปไหนเป็นธรรมทั้งนั้น ขั้นกิเลสไปไหนเป็นกิเลสทั้งนั้นจิตใจเรานี่ กระดิกพลิกแพลงภายในเป็นกิเลสเป็นกิเลสเป็นกิเลสจูงตรงนั้นที่เวลาทำเข้าถึงทำขั้นสูงเหนือกิเลสไปโดยลำดับแล้วจะเป็นธรรมล้วนๆในหัวใจนั่นต่างกันนะ <coughs> เวลากิเลสครองหัวใจนี่กระดิกพลิกแพลงไหนมีกิเลสลากไปเข็นไป พอทำได้รับ จากการบำเพ็ญของผู้บำเพ็ญให้เป็นจิต ที่เป็นธรรมขึ้นไปลำดับแล้วก็แล้วก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นค่อยๆเหนือกิเลสไปลำดับแล้ว ไปที่ไหนมันเป็นธรรมไปหมดนะ จะเห็นก็ตามได้ยินก็ตามไม่เห็นไม่ยินก็ตามธรรมเกิดตลอดเวลากิเลสอยู่ในหัวใจธรรมฟัดกันกับกิเลสตลอดเวลานั่นท่านเรียกว่า <coughs> ธรรมอัตโนมัติหรือสติปัญญาเครื่องชำระนี้เป็นอัตโนมัติแล้วแก้โดยลำดับ ไม่มีวันมีคืนเดินเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับเท่านั้นตื่นขึ้นมาก็ฟัดกันเลยนี่ฟังให้ชัดนะพี่น้องทั้งหลายเคยได้ยินไหมคำนี้เราถอดออกมาจากหัวใจมาพูดนะ เราไม่ได้มาพูดเล่นๆนะ <coughs> พอเราหัวใจมาพูดต่อพี่น้องทั้งหลายเราจึงเชื่อแน่ในคำพูดของเราทุกบททุกบาททั้งเด็ดทั้งเฉียบขาดหรืออ่อนโยนอะไรก็ตามเป็นธรรมตามประเภทของธรรมไปลำดับ อย่างเช่นอย่างพูดธรรมดาดีๆนิ่มนวลอ่อนหวานธรรมดาหรือว่าเป็นไปตามกิเลสเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นถึงขั้นเด็ดขั้นเด็ดขาดขาดขาดไปเลยนั่นแหละทำเป็นประเภทนั้นเมื่อเวลาถึงถ้ำที่ ถึงธรรมที่ขั้นเป็นอัตโนมัติแล้วนั่นมีแต่จะเด็ดขาดไปเลยลำดับให้อ่อนไม่มี ตายเท่านั้นว่างั้นเลยให้ถอยไม่มีเลย ที่จะให้กลับมาให้กิเลสลากคออยู่นี่ไม่มีทางว่างั้นเลยมีหลักการเห็นโทษของกิเลสเห็นอย่างนั้นนะ ท่านเห็นเป็นลำดับอย่างนั้น ที่เราเห็นคุณของกิเลสก็เห็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ลากเขาทันก่อนมาเลยเดี๋ยวยังไม่ได้เอาหมอนหัวไปเอากลับไปเอาหมอนซะก่อนเขาเอาหมอนแล้วเอาเสื่อยังหัวแค่ที่พักยังไม่ดีวะ มันเป็นอย่างนั้นนะเวลากิเลสมันลากมันลากมันนะเวลาทำไม่เป็นอย่างนั้นไม่ได้จำเป็นอะไรทั้งนั้นดูที่ไหนเป็นธรรมล้วนๆเห็นไหมล่ะ ยืนเดินนั่งนอนนี่เป็นแต่ธรรมฟัดกิเลสตลอดเวลานี้คือธรรมแก่กล้าแล้ว นี่ธรรมเมื่อมีอำนาจออกเหนือกิเลสอย่างนี้ฆ่ากิเลสเป็นอัตโนมัติเหมือนกันกับกิเลสทำลายสัตว์โลกนี่เป็นอัตโนมัติของมันทุกหัวใจ เป็นอยู่อย่างนี้เพราะสัตว์โลกเมื่อไม่มีธรรมเข้ามาดึงมาลากแล้วยังไงก็จมไปตลอดเวลาตั้งกับตั้งกันไม่ต้องนับ กี่กับกี่กันก็เป็นอยู่งั้น ถ้าไม่มีธรรมนะเมื่อมีธรรมคือความดีงามที่เราบำเพ็ญมานี้ล่ะมีมากเขาก็สุดกันมาลากกันไปไหนที่ก็ลากแล้วหนักเขาหนักเขาก็ลากคอกิเลสมาฟัดแหลกแหลกแหลก ยืนเดินนั่งนอนนี่เว้นแต่หลับ ไม่มีขณะไหนที่จะ มันมีความพลั้งเผลอต่อกิเลสนี่หมุนกันติ้วติ้วนี่แหละธรรมเวลามีกำลัง